การที่คุคน มาสมัครสวเที่ยวนี้มาด้วยความเครียดแค้นโกรธเคือง อาฆาตมาตร้าย ต่อสวสองร้อยห้าสิบ ที่เขาไปโหวต นายกข้ามขั้ว ปฏิเสธ นายกที่มาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนผมยังไม่เคยเจอเพื่อนผมสักคนหนึ่งเลย ที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์และบอกจะแสดงตนเป็นเสียงไปสมัครนะครับสัญญาณแห่งชัยชนะของพวกเราครับขอให้มั่นใจและขอให้มีกำลังใจจงต่อสู้ต่อไปอยากทราบไหมครับว่าผมเนี่ยทุกครั้งที่ เคลื่อนไหวการเมืองปรากฏตัวนะมันทั้งมีด้านดีด้านเสียช่วงที่มีการประท้วงนายกยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวเสื้อเหลืองไปปิดแบงก์ออมสินผมเนี่ยได้เห็นอย่างนั้นปั๊บในความทางการเมืองผมรีบถอนเงินหกสิบล้านไปฝากออมสินเลย ขณะที่ม็อบเต็มไปหมดมีผมคนเดียวที่ไปฝากหกสิบล้านวันนั้นนะครับเป็นเรื่องเลยพอฝากปุ๊บเนี่ยแม่งโทรศัพท์มาเยอะแยะเลย ทีฆคีรีกุลครับ น่าจะเป็น คนอาชีพเดียวที่ไม่เหมือนกับ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในนี้ผมเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนะครับ บริษัท คามาจำกัดมหาชน ผมประธานกรรมการบริษัทผู้ก่อตั้งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประกอบธุรกิจเครื่องสำอาง ในอดีตผมทำเครื่องไฟฟ้าไดสตาร์นะครับพอเกิดเทคโนโลยีแรปชั่นเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วเขาเปลี่ยนอุตสาหกรรมจากเครื่องไฟฟ้าเป็นเครื่องสำอาง วันนี้ ผมฟังพวกเราทั้งหมดแล้วรู้สึก จิตใจหดหู่ ไม่ค่อยมีกำลังใจกันเลย แต่ผมอยากจะบอกให้ท่านได้ทราบนะครับ การที่กกต.เนี่ยออกประกาศวันที่ยี่สิบห้ามีผลที่ยี่สิบเจ็ดนั้นน่ะ มันเป็นสัญญาณบ่งบอก ให้รู้ว่าสวสองร้อยคนที่จะได้มาใหม่นั้น เป็นสวของประชาชน เป็นสวที่อยู่ฝั่ง เสรีประชาธิปไตย ไม่ใช่สวมาจากฝั่งอนุรักษ์ ทำไมผมกล่าวเช่นนั้นครับ เพราะตั้งแต่ผมประกาศตัวว่าจะลง แล้วเราเจอกันครั้งแรก ถูกไหมครับ ผมมีคนโทรมาหาผมเยอะมากเลย แล้วผมก็จับความรู้สึกได้ว่าการที่คุคน มาสมัครสวเที่ยวนี้มาด้วยความ เครียดแค้น โกรธเคือง อาฆาตมาตร้าย ต่อสวสองร้อยห้าสิบ ที่เขาไปโหวต นายกข้ามขั้ว ปฏิเสธ นายกที่มาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ดังนั้นครั้งนี้ ทุกคนที่ สนใจลงสมัครทั่วประเทศนะครับ ผมยังไม่เคยเจอเพื่อนผมสักคนหนึ่งเลย ที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์และบอกจะแสดงตนเป็นเสียทองไปสมัครนะครับ ตั้งแต่ผมประกาศตัวเนี่ย โทรศัพท์ผมไม่เคยแห้งเลยนะ เพราะอะไรครับ เฮ้ยวิวัฒน์ เฮ้ยเบอร์อะไรวะกูอยู่ตลิ่งชัน เฮ้ยวิวัฒน์อยู่เชียงใหม่ เฮ้ยวิวัฒน์กูอยู่ อยู่โน่นอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวใกล้ๆขอเบอร์หน่อยนะครับไม่ทราบกกตมันกกตจะเรื่องผมหรือเปล่ามาบอกไอ้ใกล้ๆก่อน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  ผมดีใจมากนะฮะ แต่ยงผมไม่เคยเพื่อนผมสักคนเลยที่เป็นฝั่งอนุรักษ์นะครับแน่นอนท่านต้องมีเพื่อนเป็นฝั่งอนุรักษ์กับฝั่งเสรีประชาธิปไตย ผมยังไม่เคยเห็นเลยฉะนั้นผมมั่นใจว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ประกาศนั้นน่ะ สัญญาณแห่งชัยชนะของพวกเราครับ ขอให้มั่นใจและขอให้มีกำลังใจจงต่อสู้ต่อไป นะครับผม อยากทราบไหมครับว่าผมเนี่ย ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวการเมืองปรากฏตัวนะมันทั้งมีด้านดีด้านเสีย ช่วง ที่มีการประท้วง นายกยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าว เสื้อเหลืองไปปิดแบงก์ออมสิน ไปถอนเงิน แบงก์ออมสิน ผมเนี่ยได้เห็นอย่างนั้นปั๊บ ในความทางการเมืองผมรีบถอนเงินหกสิบล้านไปฝากออมสินเลย ขณะที่ม็อบเต็มไปหมดมีผมคนเดียวที่ไปฝากหกสิบล้าน วันนั้นนะครับเป็นเรื่องเลย พอฝากปุ๊บเนี่ยแม่งโทรศัพท์มาเยอะแยะเลยตอนนั้นมันแรงฝั่งอนุรักษ์ผมโดนด่าแบบว่า โดนลูกค้าผมด่า นะครับแต่ขณะเดียวคนที่เชียร์ผมก็มีนะครับคุณ ศิโรจน์เนี่ย เชิญผมไปออกรายการตอนเช้ากับ หม่อมหม่อมปื้มเลย นั้นอะไรก็ตามแต่ที่เราเคลื่อนไหวทางการเมืองเราต้องพร้อมรับกับสิ่งที่มันจะตามมา
ครับ
วันนี้ผมถือว่าการลงสวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องการเมือง เลยบอกลูกบอกหลานโดนห้ามมากเลยบอกเที่ยวนี้ห้ามไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผม ตั้งใจสมัครเป็น voter ไม่ได้ตั้งใจสมัครเป็นสวเลย แต่ถ้าท่านท่านท่านอาชีพเปิดเลือกผมผมก็ยินดีรับใช้ครับ
อืม โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ